โอเคจัตุรัสกินวิว เวสเกอร์
เจอยู่ไหน
อยู่สวนครับ
โอ้อยู่สวน
เกิดกับเป็นเตล
น่าปั่นปั่นสวนเลยก็ได้
จุ่ม
เวสเกอร์นะครับ
มาเลย
โอ้ my goodness นี่แหละคือที่ผมบอก นี่แหละคือที่ผมหมายถึง
ผมเอาสเปรย์มาวางไว้ให้ละ
เออ นี่แหละที่ผมหมายถึง
นั่นมันไล่คนมีขาแมงมุมก่อนวะ
โอ้ยมันบ้า
มันวูบว่า
ผมบอกแล้วว่ารอบนี้ผมปั่น ผมจะปั่นยับยับ
เออเอาไปแดกก่อนไม้บ้านฟ้าไปอย่างเร็วเลย
จะล้ม เอา
เฮ้ยกระทืบไว้กระทืบไว้
แล้วอยู่ไกลอ่ะ
โอ้ ปั่นพลาด
ไม่ทัน เฮ้ย
ทอมอยู่ไหน
อยู่บ้านฟ้าครับอยู่บ้านฟ้าผมพามาบ้านฟ้าครับ
เงินฟ้าครับ
โอเค ล้มในแถวนั้นแหละพี่อยู่ใกล้อยู่
ไม่ผมไม่ล้มบ้านฟ้าหรอก มันยังหาผมไม่เจอเลย
ไม่มีห้องวีใช่ปะ
มันหลงผมไปแล้วผมพาเข้าบ้านใหญ่เลย
ต้องไปปั่นโรงหนังวะฝั่งนี้เสร็จสามเครื่องแล้วเนี่ย
เฮ้ยอะไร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 อะ อุ้ย frame rate ตก frame rate ตกตกเพราะอะไรไม่เข้าใจแต่จะพับไม้นี่แหละที่เข้าใจ
น้ำ
เฮ้ย
สวัสดีครับ
ว่าแล้วทำไม frame rate กูตกไอ้ก๊อฟนี่เอง
ไอ้ทอมมึงปล่อยให้พีทเล่นคนเดียวได้ไง
เฮ้ย กูไม่รู้ว่าพี่เล่นคนเดียว
อ๋อ ไอพีทมันบอกมันพาไก่เดทมาเล่นด้วย
ใช่เหรอ
อ๋อ ไอพีทวันนี้พีทมันชวนกูเล่นเนี่ยกูไม่ได้เล่น
ผมบอกแล้วผมปั่นไฟยับรอบเนี้ย
พุ่งพลาดนะจ๊ะน้องสาวแล้วพี่พับเลย
เฮ้ยแล้วเขามา
แล้วพี่โดดเลย แล้วพี่หลอกว่าพี่ไปทางนั้นแต่พี่มาทางนี้ ถึงเองจะโดดหลอกพี่ก็ไม่สนพี่วิ่งอ้อม อุ้ยล้มไม้ครับล้มลงไม้ครับล้มลงไม้เลย
ไฟกระชากครับไฟกระชาก
เออไม่ได้ละไม่ได้ละ
เสานั้นเลยพี่บอสเสานั้นเลยครับ
เฮ้ยสี่เครื่องแล้วเหรอ
เสาใน
เออ
เอาเรื่องจัดจัด
ผมบอกแล้วว่าผมปั่นจริงรอบเนี้ย
ไฮไลท์เลยไฮไลท์เลย
มา ไปบ้านเล็กไปเล่นบ้านเล็กกันก่อนเดี๋ยวลากไปเล่นโซนล่าง เอ๊ะล่างหรือบนวะ
แล้วคือกลัวกล่องกลัวกล่องปั่นไฟมาแต่ไม่ได้ใช้คืออะไรครับผม มันคืออะไรกันครับมันคืออะไรเนี่ยฮะ
ไม่มาไม่ไล่ไม่ไล่ไม่ไล่
มันจะซ้ำผมมันจะซ้ำผมมันซ้ำแน่นอน
คุณทอม คุณทอมมีแทงหลังใช่ไหม
มีครับ
งานได้ใช้แล้วคุณทอม
นี่ไงมันตั้งใจจะซ้ำผมผมบอกแล้ว แล้วมันซ้ำจริง
เอาคนหนึ่งมันจะเอาคนหนึ่ง
อะไรอะไรเอ็งทำอะไรไอ้ไอ้หนุ่มเวสเกอร์ พี่ไม่ไปหรอกทางนั้นนะพี่รู้พี่รู้เองคิดอะไรอยู่
คุณทอมรีบๆล้มนะ
ได้ครับ ผมจะรีบล้มให้ เฮ้ย เอือโอ้โถเอ้ย ไม่นะ
อ่าถอนเสา
ไม่นะ ไม่นะ
ตัวบ้านเล็กครับ
เอาเสร็จเลย
เอือไม่ทันวะโอ้จะไหลเท่านั้น
เสาใกล้ๆพี่บอสเสาใกล้ๆเสาตรงที่คุณทอมล้มอ๋อถอนไปแล้วนี่
ใช่ถอนก็ถอนไปแล้ว เอาเสาไหนดี
อ้าวงงเสาหาย
มันมันเหมือนมันจะไปบ้านเล็กครับ
เสาไหนดี
เฮ้ยเสาข้างหน้าข้างหน้าผมข้างหน้ามันมีเสาหนึ่งเสาหนึ่งเสา หลุดนะเนี่ยหลุดนะเนี่ย เอาหลุด หลุด เอาหลุดเอาหลุด
เปิดประตูบ้านเล็กให้ครับ
มันไปประตูนะ
ไม่จริงหรอก มันเอาผม
บ้านเล็กคุณทอม
เอาเดี๋ยวพี่รอซับเดี๋ยวพี่รอซับ
ไอ้นี่มีเป้าหมายที่แน่วแน่
มันดักมันดัก
ประตูบ้านเล็กเปิดแล้วคุณทอม
ดักมันดักมันดัก
ประตูบ้านเล็กเปิดแล้วครับ โดดโดดมาเลยคุณทอมโดดโดดมาเลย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 
ผมรอผมรอไลฟ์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 
<laughs> โอ้ยโอ้ยไปก็ได้ครับ
ฮิวก่อนฮิวก่อนพี่บอสฮิวเลยฮิวเลยฮิวเลย
ผมกำลังไปครับผมกำลังเอ้ยเอามาอยู่นี่เหรอสวย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวโถมเลยครับ
ผมนึกว่ามันจะโดด หน้าต่างมา
<coughs> แขวนไกลเหรอ
มันไกลแต่ผมมีไลท์นะ มันก็โดนกูห้าเครื่องแค่นั้นละเพื่อน
เห็นเหรอ
ดึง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  เอ้า
ไม่มีใครมาเลย เอา
โอ้โหเรียบร้อย
เอาแล้วลาล่าครอฟลาล่าครอฟ
<laughs> เรียบร้อยลาล่าไม่รู้
คิวใหม่ครับ
ลาล่าไม่รู้งานนะเรียบร้อยฮะไป
งาน
regroup ก่อนไป regroup ก่อน
ไล่ไปเนี่ย
ทันไหมเนี่ยไม่น่าทัน
มาปะ
ลาล่ามันก็ต้อง trade อะวินาทีนี้ไงมันก็ต้อง trade แหละโอ้โหจบจบลาล่าวิ่งชิ่งไงคือจบละผมตาย
ยังยังยังคุณทอมรอก่อน
ผมตายแล้ว
เดี๋ยวผมไป trade ให้เดี๋ยวผมไป trade ให้
ไม่เพราะว่าถ้าผมล้มปุ๊บอะถ้าเกิดมีคนมาดึงผมปุ๊บมันไม่เอาคนอื่นหรอกมันเอาผมต่อเลยตรงนี้
คุณทอมยังไม่ตายคุณทอมยังไม่ตาย
โอ้ลาล่าแม่งไม่กล้า
ทันเหรอวะเนี่ย
trade จบเลย ลาล่าโดนแบบนี้แล้วไม่ trade นี่คือจบละ
ทันอยู่ครับพี่บอสทันอยู่
ทันจริงเหรอ
ทันทันทัน
นั่นน่ะสิ
ผมว่าไม่นะคุณเค
ลุย
ผมว่าไม่นะ ถ้ามันยืนบล็อกนี่คือจบเลยนะ แล้วคือผมห้ามกดพลาดด้วยถ้ากดพลาดผมก็จบเหมือนกัน
ทันผมบอกว่าทันก็คือทันดิ
ไปแล้วกูไปแล้วไอ้สัตว์กูไปแล้วไอ้สัตว์นี่ไงนี่แหละที่ที่ผมหมายถึง
ไอ้สัส มันดักมันดัก
ไปประตูก็ได้นะคุณทอมแต่ผมไม่ได้เปิดไว้ไม่รู้อีกคนเปิดเปล่า
มันดัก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 
อีประตูอยู่ไหน
ต้องให้ลาล่าไปดึง
โอ้แล้วมันตามผมจริงเนี่ยผมบอกแล้วอื้อ
ดักดักดัก
อุ้ยจะตายหมดตายหมด
ดัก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 ได้ดัก
ต้องต้องบล็อกหน้ามันต้องบล็อกหน้ามันโอ้จบแล้ว
มันอ้อม
โอ้จบเลย
Yo disappoint me
ออกเลยครับออกเลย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 ช่วยอะไรผมไม่ได้ละออกเลยออกเลย
ลาล่ามันไม่รู้งานอ่ะ
โอ้ลาล่าแม่งไม่ไม่กล้าเทรด ออกเลยนะเวลาจะหมดนะเวลาจะหมดนะ
อืมกำลังไปครับ
เฮ้ยหลุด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  ไม่หลุด
ไอ้เชี่ย
นิดเดียว
โอ้
มาได้ไหมครับพี่บอส
ยแล้วมันกำลังจะเหงา
เวลาล่ามันไม่โถมเข้าจังหวะแรกหรอกเข้าเข้าได้แล้วนะเพราะมันมาตีผมอะ
ยืน มันยืนงงอะไรของมันอยู่ก็ไม่รู้
มาเล ย พร้อมปั่นของจริง
โดดหน่อย
แล้วผมก็ไปเกิด
กับสวนสนุก
<laughs>
กับคุณทอมแล้วด้วย
ไปลุย
แต่ไม่มีเครื่อง
พี่เกิดกับอารันเว
เครื่องบ้านใหญ่ปะคุณทอม
บ้านใหญ่เลย
กสวนสนุก
เราจะโดนไล่ที่ปะเนี่ยบ้านใหญ่อีกแล้วนะ เฮ้ยตัวอะไรอะ Trapper มันอยู่สวนสนุก
ฮะ
Trapper อยู่สวนสนุก มันจะใช่นะเห็นแวบๆใช่ไหมมีใครเรามีใครอยู่ใกล้สวนสนุกปะ
อยากเลย
มองไม่เห็นเลยครับ
และอลันเวกเป็นบอท
มีตัวเทียมไฟออกแสดงว่าอารันเวก เรียบร้อย
งั้นนะ killer ไปอยู่ตรงนู้นแน่นอน
เรียบร้อยโทเทมไฟบอทเปิดตาเทพ
แกะเสร็จแล้วมาปั่นคู่เครื่องพี่ตึงๆ
เป็นไง เป็นไง แป๊บเดียวหนึ่งเครื่อง คุณทอมเครื่องนี้ เครื่องดำเนินบ้านใหญ่ครับ
เนินเหรออ๋อโอเคละ ผมว่าเสียงมันใกล้แปลกๆนะคุณเจ
ถ้ามาก็มีไม้คุณทอม นี่ไงข้างหลังเรา มีแถบไอ้เหี้ย
เออ มันไม่เอาผมนะ
เครื่องสองสยองขวัญ
เครื่องเสร็จ
แถบ มันไปเซตแท็บตรง แอล ที
ต้องเติมของเติมของก่อน
มันจะมาไล่ผม โอ้โหวางแท็บไว้นี่ว่า โอ้โหวางแท็บไว้
อันนี้แท็บแอลทีนะ
วางแท็บไว้เพียบเลยครับ โอ้โหเพียบเลยแท็บ
ตรงไหนอ่ะ
โซนบ้านฟ้าเหรอ
พาเข้าบ้านใหญ่ ใช่ โซนบ้านฟ้านี่คือแท็บบึม ทั้งแมสทั้งหน้าต่างคือแบบเต็มสูบ
อ้าว
ผมพามาบ้านใหญ่นะมันทิ้งผมนะ
ยู แอล ที ยู แอล ที กับพี่น่าสนสนุก
แอล ที มีแท็บนะพี่ ตรงหน้าต่าง
พี่แก่แล้วพี่แก่แล้ว
อารันเวกฮิวให้ผมแบบ skill check ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดนทุกดอก
ตึงจัด
แล้วผม
มันพังประตูบ้านใหญ่ไว้ครับ
รวยร่วมด้วยช่วยกันกับอารันเวกแค่ปั่นเครื่องนี้เสร็จแล้วเราก็จะโดนโซนฝั่งนู้น
มันแท็บไว้เหรอวะตรงนี้ ไม่เห็น ไม่ได้ไม่ให้ตี มันใหญ่มีแท็บปะเนี่ย
ไม่มีนะครับ
เฮ้ยมึงเป็นบอทแบบไหนเนี่ยมึงไม่กลัวเสียงหัวใจมันเลย เฮ้ยแท็บกลางเองเหรอ
แท็บตรงไหน
ไอตรง แอล ที ครับ
พี่จะบอกอะไรให้นะน้อง เวลาน้องวางแถบตรงไม้อะแล้วพี่พับอะมันไม่ได้นะน้อง พี่จะบอกให้
เดี๋ยวพี่พี่แกะแถวบ้านเล็กก่อนแท็บอ่ะ
มันจะไล่อารันเวครับไล่ที่ เดี๋ยวผมแกะแท็บตรงไม้นี่ก่อนเลย แล้วกูรู้ว่ามึงจะเซตแท็บกูสตันหน้าเลยแค่นั้นแหละ
แล้วมันมาโอเคโอเค
เอาเอาผมนึกว่าพี่บอสจะฉีกไปแล้วผมเสียไม้บ้านฟ้าฟรีเลย
ไม่ฉีกไม่ฉีกไม่อยากให้พับ
ต้องพับไปแล้ววะดิพี่
ไล่พี่ไล่พี่ไล่พี่
เดี๋ยวผมปั่นบ้านฟ้าเลย
ผมปั่นหน้าเนิน
เก็บบัตรลัดเหรอ เก็บบัตรลัดเหรอ โอ้โหไอ้เหี้ยตรงนี้ก็มี เรียบร้อยกูแตกแค่นั้น เอาไม่ไล่
วาย
บ้านฟ้าได้ครับพี่บอส
ไล่เฉย
เอาไม้ไปแดกสัก เอ๊ะพี่บอสผมได้ยินเสียงพี่
ไหนวะมันอยู่ไหนแล้วเนี่ย
มันกำลังมาทางนี้
<laughs> ล้มเงียบด้วยนะ
ล้มแบบเงียบๆจากไปอย่างสงบ
เออ
<laughs>
สวยครับคุณเค regroup บ้านใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยวผมปลดผมหาปลดแท็บ อ๋อพี่บอสปลดปลดมาแล้วนี่
หมดหมดแล้วมีสามอันบ้านเล็กอะ
เจอผม
ข้ามหน้าต่าง
ข้ามทำไมก็ไม่รู้ผมฉีกออกมาแล้วมีช่องหนเนาะ
มีชะงน มีชะงนมีชะงน
โอเค อยู่กับผมนะคุณทอม killer
ไป regroup กันดีกว่าไป regroup กันดีกว่าไป regroup กันดีกว่าไป regroup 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 regroup
แล้วมา
เราต้องฉีกไปฝั่งเลย ผมเชื่อมันไม่ตาม
มันน่าจะไล่อารันเวกไหม
ไล่บอทครับใช่มันไล่บอท
ระวังระวัง
<laughs> ไล่บอท ปัดตรง แอล ที ได้นะครับ
ตรงเนินดีกว่าคุณเค
ผมรีกล่องอยู่
ผมปั่นตรงเนินเนี่ยอยู่
งั้นงั้นปั่นแยกไว้ก่อน
ได้เลย
เดี๋ยวมันยังไงมันก็ต้องโยก
ไม่เราจะมา regroup กันก่อนไหม
ผมได้อยู่นะคุณทอม
โอเค
เขาไปเลยว่ะ
มันมาหาผม
ไปหน้าบ้านเล็กเออ
เฮ้ยบาร์บีคิวเหรอ
ถ้าเราอีคิวมันต้องมาหาเราด้วยสิ
ใช่
พับละ
อาจจะหันหน้าไปทางนู้นเลยไม่ได้มองทางเรา
เจอผมเจอผม
เดี๋ยวผมไปดึงอลันเวกให้
ผมวิ่งมาสวนสนุกกลับครับกลับกลับ
ผมต้องดึงอลันเวก ไม่กลับไล่ตอบอ่ะ
กลับ
กลับอ่ะกลับจริงเหรอโอเค
กลับกลับ
กลับไม่จริงกลับไม่จริง
มันหลอกเฮ้ยเชี่ยแล้วกูโดดมาหามันทำไมเนี่ยไอ้สัตว์ ผมก็นึกว่ามันจะเดินเดินเชิงที่ไหนแม่งพังไม้ไอ้เหี้ย เฮ้ยแม่งพังเครื่อง
เดี๋ยวหน้าที่ในการปลดแท็บให้เป็นหน้าที่ของอารันเวก บอกเลยไม่มีแท็บอันไหนซ่อนมันได้ ไปอารันเวกไปทำงาน อ่ะ
มาเดินไปทางอารันเวคครับ
ไอสัตว์
ระวังมันฉลับไปหาพี่บอลนะเครื่องเนินอะ
จะมา
น่าจะมาจริง มาจริง
เหมือนจะมีป๊อปนะ
พี่พามาเล่นสวนสนุก
โอเค
ไม่มาไม่ไล่
โอเคโซนเนี้ยพี่บอสผมพับไปสองไม้ถ้าเกิดมาต้องวิ่งยาว ผมไม่มีแทงหลังครับวิ่งไปก่อนดีกว่า ตรงเนี้ยได้อยู่ครับ
ฮิวเลยฮิวเลยฮิวเลย
เขากลับมาหน้าเครื่อง ทางปักกะตู อยู่ซ้ายกลางลงไปซ้าย เออซ้ายกลาง ไม่ใช่ซ้ายกลาง
มันเดินเซ็กมันเดินเช็คเครื่องละ
เออมันเดิน เออใช่มันเดินคุม เดินโซนเครื่อง
ไม่เป็นไรให้มันเดินให้บ้าไปเลยแล้วก็ปั่นมันมาแล้วก็ฉีก
ใช่ปลดแท็บเรื่อยๆทำอะไรเราไม่ได้
เวก เวก ไอ้หนุ่ม
เฮ้ย
แหมเสร็จไปตรงเครื่องเลยนะ
โอเค
คิดว่ากูไม่รู้ทันเหรอ
โอเคผม
ผมพามาสวนสนุก
มามาที่เดิมมาฮิวกันที่เดิม
ใช่ครับ
<laughs> ฮิวที่เดิม
สวนสนุกไม่จริงสวนสนุกไม่จริง
มันไม่จามมัน
มันมันไม่มันไม่ไล่พี่มันเดินไล่ไปเรื่อย
อืม
แล้วเราก็จะเดินปลดแท็บปวนมันเรื่อย
เดินคุมโซนทางเครื่อง
ๆยังไงก็ต้องตัดสินใจไล่ มันแคมป์ไม่ได้ไม่แคมป์ได้ไม่ตลอดหรอก
ไอ้เชี่ยแถบกลางเองไอ้สัตว์
ใช่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่พี่โดนทีหนึ่งเออ
ตอนนั้นเราตายเลย
ไล่ต่อนะอยู่สวน
ๆโอเค
หมดความอดทนจะคุมเครื่อง
อารันเวกปั่นของเคเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันครับเออใช่ใช่ใช่
ผมไปช่วยคุณเคปั่นดีกว่า ผมมี พิสูจน์ตน ก็เป็นคนดี
กลับนะ
กลับมาไม่น่าทันหรอกเครื่องน่าจะเสร็จครับปั่นสาม มีพิสูจน์ตนด้วยบวกกับเดจาวู
บวกกับกล่อง บวกกับเศษ
ประตูมีบ้านเล็กแล้วก็ประตูตรงเหมือนจะเป็นขวากลางสายกลาง
นี่กำลังไปประตูลงสวนนะ
อ่าฮะ คิดเรื่องมาประตูสวนพี่บอส
โอ้ชิต
อารันเวกเปิดประตูบ้านเล็ก
เสร็จ เฮ้ยเชี่ยมีโนวัน
โอ เค
ไอ้บอทไปทำงานดิไอ้บอท มึงรู้นี่ว่าโนวันอยู่ไหนไอ้บอทมึงไปทำงานดิ ไอ้สัตว์
แม่งเดินมาเจอผม
ผมว่าผมเจอโอ้ย
แขวน
โอ้โห
คืออันนี้บันเทิง
กำลังจะ กำลังจะบอกเลยผมว่าผมเจอแล้ว
เจอโรเทมไฟแล้วเหรอ
ใช่ครับแล้วผมเหยียบแทบ
โอเค มันไล่พี่บอสนะตรงสวนอะมันเดินไปอะ
มันหาพี่อยู่มันหาพี่ไม่เจอ
ใช่
ผมปลดแท็บปลดให้โนวันอะ
อยู่หน้าเสาเคอยู่ตอนนี้
มันเดินขึ้นบ้านใหญ่ ต้องฮิวก่อนนะครับต้องฮิวก่อนนะพี่
แม่งเฝ้าวะ อืม ไม่เฝ้าโทเทมด้วยนะไอ้เหี้ยเฝ้าเสา
ไม่ไม่งั้นก็ trade ก่อนก็ได้ครับ เดี๋ยวผมไปฮิวก่อนก็ได้เพราะว่ามันเฝ้าอยู่ ไอ้ไอ้คนนั้นมันเป็น
ได้
bot ไงประเด็นอะ
อ่ะมึงวิ่งหาอะไรอะ
เนี่ย trade ก่อนก็ได้อ้าว อ๋อ
โอเคมาฮิวฮิวที่บ้าน
โอเคมา ฮิวฮิวฮิว
ฮิวบ้านฟ้ามามาฮิวกัน มันวิ่งหาอะไรไอ้บอทไอ้บอทหน้าโง่นะ เอ้าไอ้เหี้ย โอ้โห
<laughs> มันไปนะรอบนี้มันไปนะมันไปนะ
โอ้โห โอเค
แย่เขาเนี่ย แย่จริงครับ บอทไปไหนวะ
โอ้โหล้มสอง บอทออกไปแล้ว
บอทมันออกแล้วโอ้โห
โอเคออกเลยโอเคออกเลยเฮ้ยอุ้มผมโอเค ออกเลยออกเลยไม่ทันหรอก เอ๊ะหรือว่าทันวะหรือว่าทันวะเพราะว่า
เราจะตายทำไม
มันแขวนไกลนะ น่าจะทันผมว่า
พี่บอสสวนสนุกกันครับ
ผมว่าทัน แล้วผมเพิ่งเฟสแรกด้วย
สวนสนุกกันครับ
regroup ก่อนเลยนะ ประตูโอ้แขวนแขวนใกล้ประตูบ้านฟ้างี้ก็โดนกูดิ
โอ้ my god
ถ้ามีดิ้นฮุกนะจบเลย
จำตำแหน่งแท็บไว้ได้ไหมนะ
เราก็แค่วิ่งโล่งๆพี่
ผมว่าเซตแถบแถวหน้าประตูแน่นอนบึมแน่นอนเนี่ย
<laughs> อือฮึ
อีกประตูอยู่ไหน
อยู่สายกลางตรงที่ตรงที่พี่บอสโดนโดนแขวนอะ
ตรงสวนสนุกเนี่ยยังไม่ได้เปิดเลย
โอ้โหประตูบ้านฟ้าบ้านฟ้าผมว่าน่าจะใกล้กว่า
บ้านฟ้าดีแล้ว
มันเดินอยู่แถวผมมันวนเวียนอยู่วนเวียนอยู่
ขอแค่อย่างเดียวอย่าอย่าเดินเหยียบแท็บพอ
จะเข้าทางไหนอะ
เดี๋ยวผมเข้าจากซ้ายก็ได้พี่เข้าจากขวาก็ได้ครับ เนี่ยตรงนี้มันจะมีแท็บ เอ๊ะมันไล่ผมมาไล่ผมพี่บอส มามามามันกลับมันกลับมันเดินมันเดินโยกไปโยกมา
ดึงเลยก็ได้ครับ
พี่บอสดึงได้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  เดินกลับไปละเดินกลับไปละมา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  วิ่งทางโล่งๆครับทางโล่งๆเอาที่มองเห็นง่าย
เชี่ยแล้วโดดข้ามแถบ
เออเบื่อข้ามแถบได้ไงวะ
โอ้ย
มีงง มีงง
ระวังแถบนะมองพื้นดีๆเผื่อมันวาง
ไอ้นี่วางไม่เป็นไอ้นี่วางไม่เป็นไอ้นี่วางไม่เป็น
แล้วมันโดดข้ามแถบมาได้ไงวะ
นี่ ใครบอกใครบอกว่าเราจะตายเราไม่ตายนะ
มันวางชิดหน้าต่างเกินไงเมื่อกี้จังหวะโดดมันโดดข้ามแถบ
งง
ไอ้นี่วางไม่เป็นเล่นไม่เป็น
อันนี้วางแถบไม่เป็น
อือหือ
เจอกูไลท์ด้วยกูไลท์ฉีกเลย
กางเกงตึงๆ
อืม <laughs> มันมันมาไล่ผมห่างเกินไปไงพี่บอสก็เลยดึงได้